สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ ครับ บ้านผมมีโอ่ง ใส่น้ำ เก็บไว้รดน้ำต้นไม้นะครับ โอ่งใส่น้ำจะมี ยุงลาย ออกลูกน้ำในโอ่งครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ถังน้ำบ้านผม มียุงลาย มาวางไข่ แล้วเกิดลูกน้ำอยู่ในถังน้ำครับ มีวิธี ที่จะให้ลูกยุงลาย หรือลูกน้ำเนี่ยครับตาย แล้วก็ อยู่ได้1 เดือนเลยครับ พอครบ1 เดือนแล้ว เราก็ เอาขึ้นมา เผาไฟใหม่ในเตาแก๊สได้เลยครับ ยุงลาย จะตาย ไม่เกินภายในครึ่งชั่วโมงครับพอใส่ไปแล้ว เอกของเราคือ อิฐมอญหรือเรียกว่าอิฐแดงนะครับ แล้วเราไปทำยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ เราก็นำอิฐมอญหรืออิฐแดงแล้วเนี่ยนะครับ เอามาวางที่เตาแก๊สเรา แล้วก็เผาไปเลยครับ เผาไปครบ9 นาทีและอิฐแดงหรืออิฐมอญแล้วเนี่ยครับ ก็จะออกสี พอออกสีแล้วก็ พลิกไปข้างนะครับ พอเราเผาที่เตาแก๊สเราแล้วได้ที่แล้วใช่ไหมครับเราก็พลิกมาอีกด้านหนึ่งเลยครับ พลิกมาอีกด้านหนึ่งครับ พลิกที่เผาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ แล้วพอเราเผาครบ2 ด้านแล้ว เดี๋ยวเรา จะเอาไปใส่เดี๋ยวรับชมครับ นี่เราก็เผาได้ที่แล้วใช่ไหมครับเราก็ปิดแก๊สเราเลยนะครับ เห็นไหมครับ สีต้องให้ได้แบบนี้นะครับ เราก็ใส่ ไปในโอ่งเลยนะครับ ที่ลูกน้ำกำลังว่ายอยู่เดี๋ยวลูกน้ำก็จะตายเลยครับ เห็นไหมครับ ใส่ไปเลยครับทิ้งไปเลยครับอยู่ได้1 เดือนครับ พอครบ1 เดือนเราก็เอาขึ้นมาเผาไฟใหม่ได้เลยครับ ลูกน้ำที่อยู่ ในน้ำก็จะตายครับ แล้วก็ จะไม่มีมาวางไข่พอวางไข่ก็ตายอีกครับ แล้วก็มาใส่ในถังเราต่อนะครับ แล้วก็มาใส่ในถังเราเลยนะครับ เห็นไหมครับ ใส่ทิ้งไว้เลยครับ ทีนี้รับรองครับ ลูกน้ำยุงลายจะไม่มีในโอ่งจะไม่มีในถังเราอีก ภายใน1 เดือนครับ ชอบก็กดไลค์ถูกใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมก่อนครับ